โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์พลิกผันไปในทันทีครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกในช่วงเลกที่สองครับ โดยเฉพาะในพื้นที่โซนแดงครับ เกมที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ ก็คือเกมที่พลังการครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทอง
พี่น้องบอลไทย
ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นเนี่ยพลังการอยู่ในโซนแดงครับขณะที่เมืองทองน่าเป็นห่วงครับเพราะว่า ยังไม่ชนะใครในเลกที่สองภายใต้การนำทัพของมาริโอ อีวานโควิชกุนซือชาวโครเอเชียครับที่เพิ่งถูกแต่งตั้งเข้ามารับหน้าที่สำคัญเจอกับพลังการครับที่ว่ากันว่าดีวันดีคืนนะครับแม้ว่าฟอร์มอาจจะยังไม่พุ่งทะยานเท่าไหร่แต่ภายใต้การนำทัพของโค้ชเอกวัชพลแก้วผลึกดูมีอนาคตนะเกมนัดนี้เนี่ยเจ้าถิ่นจัดเต็มนะครับใส่ผู้เล่นใหม่อย่างแอรอนเกิร์ตนะครับซึ่งเป็นกองหลังลูกครึ่งไทยออสเตรเลียที่ยืมตัวมาจากซิดนีย์ F.C. นะครับแล้วก็ตัวสำคัญอย่างแอนโดร ทาวเซนลงสนามขณะที่ทางฝ่ายของเมืองทองก็จัดเต็มครับคณะคำยกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับโดยมีกองหน้าที่เพิ่งเสริมเข้ามาใหม่อย่างซาลิสนะครับ ในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าเกมสนุกครับช่วงต้นแต่กลายเป็นพลังการครับที่มาได้ประตูออกนำ ในนาทีสำคัญเลยครับนาทีที่ ยี่สิบห้า จากฝีเท้าของอาบูบากากามาร่าครับเกมนี้ต้องชมทางด้านของมาร่าครับลุยมาด้านขวาก่อนจะเปิดตัดมาตรงกลางแล้วก็เป็นอาบูบากากามาร่าครับทำเข้าประตูไปให้พลังการออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแม้ว่าเมืองทองจะมีโอกาสหลายครั้งในครึ่งแรกนะเอาบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายแต่ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับหรือลูกยิงของทางสตาร์ก็ไปชนเสานะครับทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยเมืองทองถูกนำนะครับพลังการยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังกลับมาครับเมืองทองไม่มีอะไรต้องคิดมากครับใส่กองหน้าตัวใหม่ที่เสริมทัพเข้ามาอย่างซาริสนะครับซึ่งกลายเป็นว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นครับพลังการมาได้ประตูจากจังหวะเซตสวนกลับแล้วก็เป็นแอนโดร ทาวเซนครับยิงด้วยซ้ายสุดสวยครับสวนตัวผู้รักษาประตูอย่างอามินเกมเข้าประตูไปครับขึ้นนำเป็น สองศูนย์ ครับในรูปเกมที่ต้องบอกว่าสามารถประคับประคองสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเมืองทองเรียกได้ว่ายิ่งเล่นยิ่งยุบครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถแก้สถานการณ์ได้ครับช่วงท้ายเกมพลังการมาได้ประตูที่สามจากลูกยิงของสันติภาพราชนิยมในนาทีที่ แปดสิบเก้า เป็นประตูปิดกล่องครับส่งผลให้เกมคู่นี้ครับพลังการ F C ครับเปิดบ้าน ถล่มยับเมืองทองสามประตูต่อศูนย์ครับเรียกได้ว่าพลิกผันเลยครับพื้นที่โซนแดงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าว่าเมืองทองแพ้เกมนี้จะหล่นไปอยู่โซนแดงนะครับขณะที่พลังการจะถีบตัวเองขึ้นมานะครับอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและก็เป็นชัยชนะนัดที่สองในฤดูกาลนี้สำหรับการแข่งขันไทยลีกของพลังการนะครับคือพลังการน่ะน่าสนใจเกี่ยวกับวิธีการทำงานของโค้ชเอกวัสพลแก้วผลึกนะครับกุนซือระดับ Pro License นะครับอดีตผู้ช่วยของมาโนโพกิ้งใน การคุมทีมชาติไทยนะแกนี่มุ่งมั่นและพยายามนะเริ่มจากงานเป็นล่ามวันนี้เป็นโค้ชใหญ่ไปแล้วเกมนี้นะครับสิ่งที่ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลเป็นพิเศษก็คือตัวแกเนี่ยนะครับมีความกล้าในการใช้ผู้เล่นนะครับหน้าใหม่หลายราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแอรอนเกิร์ตนะครับกองหลังลูกครึ่งไทยออสเตรเลียที่ถูกเสริมเข้ามาในการยืมตัวนะครับปัจจุบันวัยยี่สิบสี่ปีนะ ก็ ถูกใช้งานยืนกองหลังได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งคนกลับมาเรียกว่าเล่นดีแบบทันตาเลยก็คือชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับนี่ก็วัยยี่สิบสี่ปีนะครับอดีตเด็กฝึกของเอสโตริลในลีกของโปรตุเกสนะครับย้ายมาจากการท่าเรือไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะแต่พออยู่พลังการก็คือเป็นตัวหลักไปเลยนะครับอีกหนึ่งคนนี่ก็คือ super save เป็นว่าเล่นเลยนะครับกฤษณะภูมิรินทร์นะครับดาวรุ่งนะครับ ไทยแล้วก็ได้สัญชาติเยอรมันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นอยู่ในลีกระดับหกนะครับซึ่งต้องบอกว่า โค้ชเอ็กกล้าใช้จริงๆนะครับแล้วก็สามารถผลิตผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ปัจจัยสำคัญอ่ะผมว่าแนวรุกของพลังการอ่ะดู เรียกว่าแข็งแกร่งครบเครื่องมากๆเลยขณะที่ทางฝั่งของเมืองทองนะครับน่าเป็นห่วงนะตอนนี้ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับต้องดูกันยาวๆว่าจะพลิกฟื้นกลับมาได้หรือไม่นะครับเพราะว่ามาติดตามผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะครับในกลุ่มโซนแดงก็คือเกมที่ทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์เกมนี้มีประตูชัยเกิดขึ้นลูกเดียวครับและไม่ใช่ใครที่ไหนครับกองหน้าดาวโรจน์อนาคตไกลดีกรีทีมชาติไทยอย่างยศกรบุรพาครับซัดได้ในนาทีที่หกสิบสี่ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเจ้ามิกเนี่ย สามารถนะครับยิงประตูได้ถึงเก้าลูกจากเจ็ดเกมหลังสุดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าประตูล่าสุดเนี่ยส่งผลให้ชลบุรีนะครับปลดล็อกเก็บสามแต้มนะครับโซนแดงเปลี่ยนไป แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับหลังจากที่เมืองทองแพ้นะครับชลบุรีชนะอีกเมืองกาญมาเก็บสามแต้มได้อีกเนี่ยบอกได้เลยเดี๋ยวช่วงของการสรุปตารางคะแนนเนี่ยจะเห็นภาพชัดๆว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนผลการแข่งขันอีกคู่ครับอยุธยายูไนเต็ดครับเหลือจะเชื่อครับ เปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับอุทัยธานี F C หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอุทัยธานี F C ได้ประตูตั้งแต่ครึ่งแรกนาทีสิบสี่ครับจากบูโน่ไบโยนะครับเป็นประตูสำคัญนะครับที่ทำให้อุทัยเก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งคู่นะครับก็คือเกมที่สุโขทัย F C เปิดบ้านไม่มีสกอร์นะครับเสมอกับ พี ที ประจวบไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคุณผู้ชมมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดของการแข่งขันไทยลีกประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมกันหน่อยนะครับสถานการณ์ที่เข้มข้นก็หนีไม่พ้นตรงโซนแดงเนี่ยแหละครับ จากเกมที่พลังการเปิดบ้านถล่มยับเมืองทองครับส่งผลให้เมืองทองต้องหล่นไปอยู่โซนแดงแล้วนะครับอยู่อันดับสิบสี่ของตารางสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอสี่แพ้สิบมีสิบสามแต้มขณะที่พลังการนะครับก็โดดออกจากโซนแดงได้สำเร็จนะครับเก็บชัยชนะนัดที่สองของฤดูกาลนี้ในลีกนะครับสิบเจ็ดนัดชนะสองเสมอแปดแพ้เจ็ดมีสิบสี่แต้ม ส่วนชลบุรีครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะลำพูนครับตอนนี้กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับสิบสองของตารางแล้วนะครับสิบเจ็ดนัดชนะสี่เสมอหกแพ้เจ็ดมีสิบแปดแต้มนะครับสุโขทัยสิบเจ็ดนัด ชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้หกมีสิบเก้าแต้มนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าผลงานแพ้ชนะหนึ่งเกมเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขณะที่โปรแกรมประจำวันที่สิบแปดมกราคมนะครับจะเป็นกลุ่มทีมหัวตารางกันบ้างนะครับไล่เลี้ยงแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงของตารางครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่เจ็ดของตารางนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะมี ราชันมังกรราชบุรี F C นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมบ๊วยตารางนะครับนั่นคือนครราชสีมานะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ก็จะเป็นระยอง F C เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ F C นะครับระยองปีนี้ผลงานดีเกินคาดนะครับอันดับที่แปดของตารางอยู่ตรงกลางเลยขณะที่ท่าเรืออันดับสามของตารางนั่นเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่บิ๊กแมตช์นะครับประจำสัปดาห์ ทาง บี จี ปทุมครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Bangkok United บี จี อันดับสี่ Bangkok อันดับห้าคู่นี้น่าสนใจเวลา สิบเก้านาฬิกานั่นเองนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับจากฟุตบอลไทยลีกขยับมาดูสถานการณ์ของฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียกันหน่อยครับล่าสุดได้ครบสี่ทีมในรอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยนะเริ่มกันที่ผลการแข่งขันคู่แรกที่ช็อกโลกเลยครับเพราะว่าอุซเบกิสถาน ยู ยี่สิบสาม ปีที่การแข่งขันครั้งนี้พวกเขาจัดผู้เล่นนะครับที่ อายุไม่ได้เต็มอัตรานะครับเพื่อเตรียมไว้สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งหน้าเนี่ยเจอกับจีนคือตอนแรกเนี่ยหลายคนบอกว่าอุซเบย์ภาษีดีกว่านะแต่สุดท้ายครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ เก้าสิบนาทีก็แล้วยิงประตูไม่ได้ต่อเวลาก็ยิงประตูไม่ได้ต้องตัดสินกันที่การดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับและกลายเป็นจีนครับเซอร์ไพรส์ยิงจุดโทษเอาชนะอุซเบย์ไปสี่ประตูต่อสองครับกลายเป็นทีมที่สามที่เข้ารอบได้สำเร็จนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ก็คือทีมชาติเกาหลีใต้นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นน่าจะเป็นคู่เดียวเลยนะครับที่ไม่มีการต่อเวลาพิเศษเพราะว่าก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นจอร์แดนก็ต่อเวลาพิเศษนะครับไปถึงการโดนจุดโทษเวียดนามกับ ยู เอ อี ก็ต่อเวลาพิเศษแล้วก็เวียดนามชนะช่วง ต่อเวลาพิเศษนะครับแล้วก็อีกคู่คืออุซเบย์ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าไปก็คือเสมอกันต้องยิงจุดโทษแต่ว่าคู่นี้จบในเก้าสิบนาทีนะครับซึ่งกลายเป็นเกาหลีใต้ครับที่เฉือนชนะนะครับในช่วงนาทีบาปนะครับ จากประตูชัยของชินมินฮานะครับที่โขกเข้าไปช่วงท้ายเกมนะครับก็ทำให้ในรอบสี่ทีมสุดท้ายของฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียตามนี้เลยครับก็จะมีญี่ปุ่นนะครับมีเกาหลีมีจีนและก็ตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนคือเวียดนามบอกได้เลยเวียดนามตอนนี้เต็งมากนะเพราะว่าโหดูจากฟอร์มการเล่นมีโอกาสถึงแชมป์มากๆเลยทีเดียวก็สอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของกุนซือชาวเกาหลีใต้นะครับซึ่งคุมทีมชาติเวียดนามอยู่ณปัจจุบันอย่างคิมซังซิกนะครับเจ้าตัวเองเนี่ยออกมาเปิดใจหลังจากที่เวียดนามนะครับเบียดชนะ ยู เอ อี สุดมันในช่วงต่อเวลาพิเศษสามประตูสองเขาบอกว่า เขาภูมิใจกับลูกทีมทุกคนมากนะครับนักเตะใส่เกินร้อยตลอดยี่สิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจนได้รับชัยชนะที่คู่ควรแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ทำให้เวียดนามนะครับ ยู ยี่สิบสาม มาถึงจุดนี้ตัวคิมซังซิกเผยแท็กติกนะครับ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญก็คือการที่เขาสังเกตว่าในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยร่างกายของนักเตะเวียดนามยังดูดีและมีความฟิตเหนือกว่า ยู เอ อี แม้ว่าจะล้าทั้งสองฝ่ายจึงตัดสินใจให้ลูกทีมเนี่ยบุกเต็มที่จนมาได้ประตูชัยนะครับโดยคิมซังซิกบอกเป้าหมายต่อไปของเวียดนามไม่ว่าจะพบกับใครตอนนี้การันตีนะพบกับจีนเนี่ยเขาบอกสุดมั่นใจสุดนะครับและพร้อมจะใส่อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับก็มาติดตามแล้วกันว่าเวียดนามจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ทะลุผ่านเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งหรือไม่นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยทำได้มาแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้รวมไปถึงเอเชียอัปเดตนะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ